ต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่
ครับ
242 วิ่งผลัด4คูณ400 เมตรหญิงกลุ่มอายุ 18 ปี รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 2 การรถไฟแห่งประเทศไทย ช่องวิ่งที่ 4 การประปานครหลวง ช่องวิ่งที่ 5 ไปรษณีย์ไทย ช่องวิ่งที่ 6 การบินไทย ช่องวิ่งที่ 7 บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน และช่องวิ่งที่ 8 ธนาคารออมสิน
แรงประกาศท้าแรง
ปลาปลาวะพี่
ฮัลโหลค่ะขอประกาศเพิ่มเติมนะคะ รายการแข่งขันที่ 239
โหนำริ้วเลยพี่
วิ่ง 1,500 เมตรชายกลุ่มอายุ
ปลา
45 ปีนะคะ คุณการณรงค์สิงห์การนะคะ จากบริษัทท่าอากาศยานไทยนะคะ
โหสับ
ผู้ชนะที่ 1 นะคะ
เต็มนะเต็มรอบเลยอ่ะ
ดีกว่าสถิติเดิมค่ะ
เออ
4 นาที 43.27 วินาทีค่ะ ขอเชิญลั่นระฆังแห่งชัยชนะค่ะ
โห400นะเนี่ยอัด
หมดแล้ว
เมื่อกี้ไปไกลไม่โฟกัสเลย
ไม่มา
นี่เพิ่งมาโฟกัสเนี่ย โอ้โหเบียดอะเบียดอะพี่เบียด
หมด หมด
เร่งเกินไปไงตอนแรก โอเคนี่ก็โอเคแล้ว
การท่ามาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วครับไม้สองไม้สอง แอร์ฟอร์สเรานำพี่
การท่า
การท่า ไม้สองครับไม้สอง
ที่สองการปาตามด้วยการบินไทย
อ๋อ นำโด่งเลยพี่ ไม่ทันแล้วมั้งพี่ที่สองไล่ไม่ทันแล้ว
พวกนี้ต้องลงคอร์ดบ่อยๆนะ ถนัดเลยนะถ้าลงคอร์ด400นะ
ใช่ใช่ครับ
รอบเดียวอ่ะ
400อัดอย่างเดียวเลย
ใช่ให้ลงคอร์ดบ่อยๆสบายเลย
นำโด่งเลยครับ ไม้สามรออยู่ไม้สามรออยู่
ปลาปลากันมาแล้วนะปลาปลากำลังมาได้อยู่นะ ที่สองปลาปลา
โอ้ ไม้สองมาแล้วไม้สองไม้สามไม้สาม ผมออกไม้สามแล้วครับสามอันดับแรกไล่ๆกันไปแล้ว ตัวหนึ่งทิ้งไปไกลอยู่นะ
100 เมตร
เกือบ100 เมตรเลย ไปนู่นแล้ว โอ้ย ไม้สี่น่าจะขาดเลยมั้งพี่
ไม้สี่เป็นเนี่ยรุ่นอายุ35ลงมาช่วยวิ่งกันรุ่น18
แต่น้ำขาดอย่างนี้ก็สบาย
อันนี้ก็35เหมือนกันเนี่ย รุ่นอายุ35เหมือนกัน
ไม้สุดท้ายแล้วครับไม้ที่สี่ไปแล้วครับการท่า
โอ้ยตัวนี้วิ่งดีตัวนี้วิ่งดี
ใช่ใช่พี่ที่ซ้อมอยู่บึงหนองบอนที่ผมบอกไงใช่
คนนี้เหรอ วิ่งดี ดูไฟดิ
ครับ เขาวิ่งเร็วอ่ะ นี่ครับ จำชื่อไม่ได้ครับเจอเขาซ้อมที่บึงหนองบอนประจำเร็วกว่าผมเยอะเลย
ตรงดีอะไปรษณีย์ไปรษณีย์ตรงดีเปล่า
นี่ครับแล้วก็ ที่หนึ่งไปไกลนะครับนี่ ตอนนี้กันเขาเรียกอะไรนะชิงชัยน่าจะลุ้นที่สองกับที่สามมากกว่าเนี่ยนี่ก่อกลุ่มกันอยู่
รุ่นที่สอง
เนี่ย
ไปรษณีย์ไปแล้ว
2 3 4 2 3 4ก่อกลุ่มกันเลย
ต่อปลาตามไปรษณีย์แล้วก็ตามการบินไทยครับ
ที่หนึ่งขาดไปแล้ว
การบินไทยแซงแล้วครับ การบินไทยแซงมาแล้ว
อ๋อการบินไทยแทง
เฮ้ยไปรษณีย์
อ๋อไปรษณีย์ขึ้นมาอันดับสอง
ไทยไปรษณีย์ไทย แล้วการบินไทยอันดับสาม
เราตัดมาที่หนึ่งเลยที่หนึ่งเหลืออีก50 เมตรแล้วมั้งเนี่ย
ไปรษณีย์ก็ส่งดีอะนี่ เนี่ย
นำโด่งเลยเนี่ยที่หนึ่ง
อยู่ไปรษณีย์ส่งดีอะ
ครับ อันดับหนึ่งเรียบร้อยการท่าโอ้โหนำโด่งเลย
อันดับสองไปรษณีย์ครับ
อันดับสองไปรษณีย์ตามมา อันดับสามน่าจะไล่ไม่ทัน ไปรษณีย์มา อันดับสอง แล้วก็พี่อันดับสามล่ะ
การบินไทยครับการบินไทย
อ๋ออันดับสามการบินไทย การบินไทย อันดับสี่
การไฟฟ้า
ป้าโอ้โหแรงๆกันทั้งนั้นครับ อันดับห้าเป็นของออมสิน
ตามด้วยการรถไฟครับ
ปิดอันดับหกเนาะ
ครับการรถไฟ
การรถไฟ
รักคุณเท่าฟ้า ใช่ไหม
แล้วคุณต้องฟังในการบินไทยเปล่า <laughs>